แตะถนนมาเพียงแค่ 13,000 กิโลกับความใหม่ที่หาไม่ได้อีกแล้ว ในงบประมาณเพียง 1.29 ล้านบาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับหนิงเน่งถีดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall และกุญแจของรถที่เน้งกำลังถืออยู่นี้นะคะ คือ C200 Avantgarde W205 ที่เรียกได้ว่าใหม่ที่สุดที่คุณจะหาได้คันหนึ่งในตลาดค่ะ เพราะน้องแตะถนนมาเพียงแค่ 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นแบบแท้ ๆ เจ้าของเดียว ตั้งแต่วันแรกที่ล้อหมุนออกจากศูนย์เบนซ์จนถึงวันนี้นะคะ และเป็น 13,000 กิโลที่ได้รับการบำรุงรักษาทุกระยะอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นไข่ในหิน เป็นเพชรที่ถูกห่อไว้อย่างแท้ทรูใครได้ไปเนี่ยเรียกได้ว่าโชคดีมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยหลังจากที่ลง Open Chat ไปแล้วนะคะ Open Chat คือไลน์กลุ่มลับอัปเดตสต็อกนะคะ ก็มีการตอบรับมาอย่างดีมากๆ หลายท่านเนี่ยกำลังปรึกษาครอบครัวคำนวณอะไรเรียบร้อยอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ใน Facebook หรือดูย้อนหลังอยู่ทาง YouTube สามารถรีบชิงตัดสินใจได้เลย แต่ถ้าไม่ทันกดเข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ คราวนี้มาทำความรู้จักกับน้องกันดีกว่านะคะ C200 Avantgarde W205 คันนี้งามเหลือเกินจริง ๆ ค่ะทุกคน โอ้โห คือน้องเนี่ยนะคะเป็น C200 Avantgarde ต้องบอกว่าไม่น้อยที่สุดเลยนะ ที่น่าจะเคยขายมาในยุคหลังๆนี้นะคะ ใหม่กริบจริง ๆ นะคะสำหรับ W205 เนี่ยเป็น C Class ที่เรียกได้ว่าถอดแบบจาก S Class มาเลยทีเดียวนะคะ คือทั้งเส้นสายนะคะที่มีความโค้งมนมีความล้ำสมัยแล้วก็อ่อนช้อย อย่างที่หลายท่านอาจจะทราบกันนะคะว่า C Class เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนโฉมเป็น W206 นะคะเมื่อปีที่ผ่านมานี้เอง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า 205 เนี่ยยังดูล้ำสมัยยังดูว้าว ยังดูชิคอยู่มาก ๆ นะคะ โดยเฉพาะตัว Avantgarde ตัวนี้นะคะ เขามาพร้อมกับตัวไฟหน้านะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็น LED High Performance ค่ะ นอกจากจะมีเส้นไฟเบอร์ออปติกสุดเซ็กซี่ที่พาดผ่านตรงนี้แล้ว ยังมีไฟ LED อยู่มากมายหลายสิบดวงที่ทำงานสอดประสานกันอย่างอัจฉริยะอีกด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้น body ของเขาเนี่ยจะมีความโค้งมนแล้วก็มีเส้นสายของความล้ำสมัยมากๆ สี Iridium Silver เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสีเงินนะคะประกายเมทัลลิกที่ดูแบบสวยตลอดกาลแล้วก็ดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องล้างรถบ่อยอีกด้วยนะคะ เส้นสายของโครเมียมเนี่ยที่ไล้อยู่รอบคันเนี่ยก็ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นสำหรับ W205 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น C-Class ที่มีความใหญ่โตมากๆ มีความเลยตัว compact ซีดานของตัวยี่ห้ออื่นๆเนี่ยคือไปไกลเลยนะคะ คือแทบจะไม่ compact แล้วทุกคนคือนั่งสบายมากๆค่ะ ด้านหลังใส่ของได้เยอะมากความจุ 480 ลิตรนะคะ เรียกได้ว่าเท่าๆกับซีดานไซส์กลางของแบรนด์อื่นๆเลยทีเดียว ด้านหลังเรา ดึงสลักแล้วก็พับเบาะด้านหลังลงค่ะ ใส่ของยาวไปถึงหลังเบาะคนขับ ให้อารมณ์ SUV ได้อีกนะคะ แล้วพอข้างนอกเป็นสี Iridium Silver เนี่ยเขามากับภายในสีดำที่ดูแบบล้ำดูดุดูหรูและก็ใหม่มากๆ เพราะเลขไมล์เขาเพียงแค่ 13,000 กิโลเท่านั้น เปิดประตูรถเข้าไปนะคะ ก็จะได้สัมผัสโอ้โห กับความหรูหราอลังการของภายในของ C-Class W205 นะคะ และคันนี้วิ่งมาแค่ 13,000 กิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นโอ้โหเขาใหม่จริงๆทุกคน รถสีดำเนี่ยมันยิ่งดูแลรักษาง่าย ยิ่งใช้แล้วดูใหม่ เพราะฉะนั้น 13,000 นี่โหดูเหมือนรถหลักพันเลยจริง ๆนะคะ ยิ่งดูยิ่งแบบสวย แล้วส่วนใหญ่เนี่ย C200 C180 เนี่ยจะมาพร้อมกับภายในสีเบจที่เป็น two-tone ค่ะ แต่คันนี้เรียกได้ว่าหายากมากเลยที่เป็นสีดำดูสวยมากๆนะคะ ซูมกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของดีไซน์ที่ W205 เนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเลย คือเปลี่ยน design language ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคอนโซลกลางนะคะ ที่แบบยกเด่นออกมาจากคอนโซลหน้าเหมือนแยกชิ้นออกมาจากคอนโซลหน้า แล้วก็พาดผ่านเชื่อมต่อกับที่วางแขนด้านล่าง ซึ่งตอนเปิดตัวออกมาเนี่ยบอกว่าว้าวมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสีดำเงา Black Piano ที่ดูหรูหราเข้ากันกับเบาะสีดำมากๆ ในขณะที่ตัวบริเวณคอนโซลหน้าและแผงประตูเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยอลูมิเนียม trim ที่เป็นลายเส้นยาวหรือ lengthwise brush อลูมิเนียมนะคะ เงา ล้ำเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับ Black Piano สีดำคอนโซลกลางนี่คือ perfect มากจริง ๆ ในส่วนของออปชันต่างๆนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีมาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม push start นะคะ ที่เราสามารถที่จะเหยียบเบรกค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม นะคะเลขไมล์ก็จะขึ้นมาเลย 13,163 กิโลเมตรเท่านั้น และย้ำอีกครั้งว่าเป็น 13,000 กิโลเมตรที่ได้รับการดูแลรักษามาตลอดเป็นอย่างดีมาก ๆ เลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นออปชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอกลางนะคะ ตัว Touchpad Command Controller ก็สามารถจะใช้งานได้เป็นอย่างดี สามารถจะเชื่อมต่อมือถือของเรากับตัวรถด้วยระบบบลูทูธนะคะ แล้วก็ฟัง เพลงหรือว่าพอดแคสต์ต่างๆ ผ่านลำโพงของตัวรถได้เลย พวงมาลัยอัปเกรดรุ่นใหม่นี่ก็ดูล้ำมากๆนะคะ ทั้งเส้นสายของความเป็น 3 ก้าน หรือความเป็น multifunction สามารถกดรับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงที่ตัวพวงมาลัยได้เลย นอกจากนั้นใครที่ชอบขับ feeling เหมือนเกียร์ธรรมดา ก็สามารถที่จะ shift เกียร์ผ่านตัว Tiptronic ที่อยู่หลังพวงมาลัยนี้ได้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันก็ครบครันมากๆ ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ น้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รุ่นสามัญประจำบ้านของ Mercedes-Benz เลย เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีที่ใช้กันอยู่ในหลายรุ่นมากๆ เพราะฉะนั้นซ่อมบำรุงง่าย ซ่อมบำรุงถูกอะไหล่หาง่าย ช่างซ่อมมีประสบการณ์สูงนะคะ เรียกได้ว่า Perfect 184 แรงม้านะคะ มาดูเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ ว่า 13,000 กิโลเนี่ยนิ่งสงบเงียบแค่ไหนนะคะ ตัวเครื่องเบนซินตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่า perfect นะคะ เพราะอะไร เพราะเขาทั้งบำรุงรักษาง่ายแล้วเขาก็มีความแรงที่พอเหมาะค่ะ ถามว่า 184 แรงม้าและแรงบิด 300 นิวตันเมตรเนี่ยมีความพอดิบพอดีมาก ๆ ทั้งการใช้งานในเมืองและก็การเดินทางต่างจังหวัดนะคะ และเขาไม่ได้มาพร้อมกับ 4 สูบ 2,000 ซีซีอย่างเดียว เขาทำงานร่วมกันกับเทอร์โบและเกียร์ 7 Speed 7G Tronic เพราะฉะนั้นเนี่ย feeling การขับขี่เนี่ย smooth แรงนะคะ นุ่ม และที่สำคัญคือประหยัดสมเป็น Mercedes-Benz มาก ๆ น้องคันนี้พร้อมให้เป็นเจ้าของแล้วในราคาเพียง 1.29 ล้านบาท พร้อมแพ็กเกจของแถมมูลค่าเกือบแสนบาทจาก Benz Motor Mall ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยเหลือฉุกเฉิน เคลือบแก้วแพ็กเกจนะคะ 5 ครั้ง หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจการซ่อมบำรุง ก็มีให้ทุกคนอย่างครบถ้วนเลยค่ะ สนใจจองนะคะ ขอใส่ไว้เลย คันนี้สงวนสิทธิ์ให้กับท่านที่พร้อมวางจองก่อน ทักแอดมินของเรามาได้เลยในลิงก์ Line Official ที่ให้ไว้ด้านล่าง หรือโทรมาได้ตอนนี้ที่ 0929245641 ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของท่านใหม่ที่ได้ค้นพบเพชรเม็ดงามด้วยนะคะ วันนี้เน้งไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ